กำลังพลกองพันทหารราบที่ 8 กรมทหารราบที่ 8 ค่ะได้ร่วมกับส่วนราชการกรอกกระสอบทรายไว้ใช้ทำแนวกั้นน้ำให้กับบ้านเรือนที่ประสบอุทกภัยขณะที่ทหารกองพันทหารราบที่ 1 กรมทหารราบที่ 8 ได้เข้าช่วยประชาชนทำความสะอาดและฟื้นฟูพื้นที่น้ำท่วมค่ะ กองพันทหารราบที่ 3 กรมทหารราบที่ 8 ค่ายสีหราชเดโชชัย ตำบลศิลา อำเภอเมือง จังหวัดขอนแก่น ได้จัดกำลังพลชุดปฏิบัติการบรรเทาสาธารณภัย ลงพื้นที่ให้ความช่วยเหลือประชาชน โดยได้กรอกกระสอบทรายจำนวน 1,000 กระสอบ เพื่อทำเป็นแนวกั้นน้ำให้กับบ้านเรือนประชาชน ร่วมกับนายวุฒิพงษ์นินนามะ นายกองค์การบริหารส่วนตำบลนากอกและประชาชนจิตอาสาในพื้นที่ตำบลนากอก อำเภอศรีบุญเรือง จังหวัดหนองบัวลำพูค่ะ
ส่วนในพื้นที่ตำบลป่าไม้งามอำเภอเมืองหนองบัวลำพูตำบลหนองบัวลำพูตำบลหนองบัวใต้นะครับและตำบลทรายทองอำเภอศรีบุญเรืองจังหวัดหนองบัวลำพูได้จัดชุดบรรเทาสาธารณภัยและกำลังพลนายสิบเสนารักษ์ร่วมกับกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดหนองบัวลำพูและส่วนราชการในพื้นที่ลงพื้นที่ให้ความช่วยเหลือและแนะนำด้านสาธารณสุขให้กับผู้สูงอายุและผู้ป่วยติดเตียงพร้อมแจ้งเตือนให้ประชาชนติดตามสถานการณ์น้ำอย่างใกล้ชิด โดยปัจจุบันนะครับระดับน้ำเริ่มลดลงจึงได้ร่วมกับชุมชนดำเนินการฟื้นฟูพื้นที่โดยทำความสะอาดบ้านเรือนเก็บกวาดสิ่งของและฟื้นฟูสภาพความเป็นอยู่ของประชาชนให้สามารถกลับมาใช้ชีวิตได้ตามปกติครับ
ส่วนที่ศาลาประชาคมอำเภอด่านซ้ายจังหวัดเลย พันโทจิรพงษ์จรอนรำผู้บังคับกองพันทหารราบที่ 1 กรมทหารราบที่ 8 ค่ะได้จัดกำลังพลชุดปฏิบัติการบรรเทาสาธารณภัยเข้าติดตามสถานการณ์น้ำท่วมในพื้นที่โดยได้ประสานความร่วมมือกับส่วนราชการและประชาชนในพื้นที่อำเภอด่านซ้ายจังหวัดเลยเข้าช่วยเหลือประชาชนทำความสะอาดและฟื้นฟูพื้นที่ประสบภัยน้ำท่วมเพื่อให้กลับเข้าสู่ภาวะปกติโดยเร็วปัจจุบันพบว่าสถานการณ์น้ำฝนในพื้นที่ลดลงอย่างต่อเนื่องแต่ยังคงจัดกำลังพลเฝ้าติดตามสถานการณ์เพื่อเตรียมความพร้อมและให้ความช่วยเหลือประชาชนได้อย่างทันท่วงทีค่ะ นี่แหละค่ะก็ลงไปทุกพื้นที่ทุกจุดจริงๆ